สวัสดีครับวันนี้ผมกสิพามาเบิ่งทุเรียนหลังจากใช้ปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามมูลค้างคาวอายุ สอง เดือนครับ นี่เป็นเม็ดปุ๋ยนะครับ กระสอบหนึ่งซื้อมา ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ มาเบิ่งว่ามันสิดีส่ำใดนะครับ อันนี้ก็อายุ สอง เดือนครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หลังจากใช้ปุ๋ย
มันยอดมาก
อินทรีย์ภัณฑ์มานะครับ ยอดแตกดีนะครับ ยอดแตกยาวดีครับ ใบก็เริ่มเขียวขึ้นครับ ต้นทุเรียนนี้เป็นทุเรียนพวงมณีนะครับ อายุ ห้า เดือนครับ ซื้อมามันเป็นต้นใหญ่ครับต้นนี้ครับ กับใบเขียวเข้มดีครับ เขียวขึ้นครับ หลังจากใช้มากับยอดยาวครับ ยอดอวบ ยอดยาวครับ ใบเขียวครับ ก็เริ่มแตกยอดทุกกิ่งนะครับ ใบรู้สึกว่าใบเขาสีเขียวขึ้นครับ ตั้งแต่ใช้มา สอง เดือนครับ ก็เริ่มดีขึ้นครับ แตกยอดยาว เป็นปุ๋ยที่ผลิตมาจากมูลค้างคาวนะครับ และก็จุลินทรีย์จากประเทศอิสราเอลและก็ญี่ปุ่นครับ อันนี้ต้นที่สองครับ อันนี้กับพันนกยิบครับ ซื้อมาต้นประมาณหัวเข่านะครับ ต้นนี้ครับ ก็ใหญ่ไวครับต้นนี้ครับ อายุ ห้า เดือนซ้ำกันครับ แตกยอดดีครับต้นนี้ครับ ยอดยาวนะครับ แตกยอด นกยิบเป็นไม้ที่โตเร็ว โตเร็วอีกพันหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปลูกมารู้สึกว่าต้นนี้สิใหญ่ไวครับ ยอดยาวนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยก็แห้งยอดยาวกว่าเก่านะครับ ต้นก็เริ่มเขียวขึ้นครับ ยอดแทงยาว สวยงามครับ อันนี้หมอนทองครับตัวนี้ครับ ใช้ปุ๋ยมูลอินทรีย์นะครับ เม็ดครับ อินทรีย์ภัณฑ์มูลค้างคาวนะครับ ตอนเอามาก็มี สามสี่ ใบนะครับ นะครับ สามสี่ ใบมันก็เริ่มแตกยอดเขียวเข้มดีอยู่ครับ ก็ต้องลุ้นว่าสิรอดบ่รอดครับ อันนี้เป็นสาลิกาครับตัวนี้ครับ แต่เอาต้นใหญ่มากครับตัวนี้ครับ ใบเขียวครับ ต้นใหญ่มาจะการแทงยอดที่บ่จะช้ากว่าต้นที่น้อยๆนะครับ ต้นน้อยๆจะแทงยอดไวดีก่อนครับ ต้นนี้ก็เขียวใช้ได้อยู่ครับ แต่ใบก็ยอดบ่ค่อยแทงดูปานใดครับ ต้นสูงๆมาสิครับ ต้นนี้ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เอามามันก็บ่ค่อยแทงยอดดูปานใดครับ ใบก็ใช้ได้อยู่ครับต้นนี้ ตอนนี้ก็ ใส่ปุ๋ยมูลอินทรีย์ อินทรีย์พันธุ์หกสามสามไปก็เริ่มแตกยอดใหม่ครับ ผ่านได้สองเดือนแต่ว่าใบบ่ค่อยงามครับต้นนี้ จักใบเป็นหยังครับสงสัยเป็นโรคหรือเป็นหยังบ่แน่ใจครับแต่ว่ายอดใหม่ก็งามครับยอดเอาใหม่นะครับต้นเป็นด่างๆครับ นี่ก็เป็นเม็ดปุ๋ยนะครับที่ใส่ลงไปวางสองสามมื้อนะครับ อันนี้เป็นต้นอายุปีหนึ่งครับอันนี้ครับ ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์ครับต้นนี้ครับ ยอด ก็ออกดีอยู่ครับยอด ต้นก็สมบูรณ์นะครับยอดออกดีใบเขียวงามครับต้นนี้ก็ได้ นี่เป็นต้นสุด นี่ก็ออกยอดดีกันครับต้นนี้ครับอายุปีหนึ่งครับต้นนี้ ใบเขียวงามครับ
Wow.
ลำต้นก็เริ่มแตกนะครับลำต้น คือลำต้นเขากำลังขยายลำต้นนะครับ เปลือกเริ่มแตกนะครับ ครับ กำลังเริ่มขยายลำต้นนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยมูล อินทรีย์ภัณฑ์ครับมูลค้างคาวหกสามสามนะครับใบก็เขียวงามครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับปุ๋ยตัวนี้ครับถือว่าดีอยู่ครับ ใส่ต้นไม้ก็เห็นผลว่าเขียวขึ้นเกือบทุกต้นนะครับ แตกยอดใหม่ครับ อันนี้ก็ต้นนี้สีงามกว่าหมู่ครับต้นนี้ อันนี้ก็อายุปีหนึ่งคือกันครับ ครับใบเขียวต้นลำต้นกำลังเปลือกมันกำลังแตกมันกำลังขยายลำต้นครับ นะครับ ลำต้นจะออกแดงๆครับ ใบเขียวงามครับเป็นใบที่สมบูรณ์ครับ ใบที่ได้ธาตุอาหารครบนะครับ ยอดก็ออกดีครับยอด ป่งตลอดครับยอด ถือว่าผ่านแล้วครับปุ๋ยตัวนี้ครับ แตกยอดกับใบเขียวขึ้นครับ บ่ผิดหวังครับใส่แล้ว ครับงาม ครับเม็ดปุ๋ยดำๆนะครับกำลังละลายครับ สองสามมื้อครับ เป็นปุ๋ยที่ละลายไวอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม